สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Over Rev นะครับผมและวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับนี่เป็น อี พี ที่สองนะครับผมสำหรับ Over Rev นะฮะแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบน้ำมันกันนะครับ คือในปั๊มน้ำมันเนี่ยเราจะ แบ่งน้ำมันเป็นหลักๆก็คือดีเซลกับเบนซินใช่ไหมครับแล้วคือ ในแต่ละน้ำมันแต่ละประเภทเนี่ยมันจะมีแบบแบ่งย่อยออกมาใช่ไหมครับจะเป็นดีเซล บี ยี่สิบ จะมีเบนซิน เก้าห้า เก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ E แปดห้า นะครับ วันนี้เรามีรถเบนซินนะครับก็คือ Honda City ปี สองพันสาม เราจะไปทำการทดสอบกันนะครับว่าค่าน้ำมันก็อย่างแบบ เก้าห้า กับ อี ยี่สิบ อย่างเงี้ยครับ มันแตกต่างกันยังไงแต่วันนี้เราจะทำการทดลองกันก็คือค่าน้ำมัน เก้าห้า กับ E แปดห้า ครับว่าน้ำมันสองตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงบ้างเราจะเราจะแบ่งเป็นนี้ครับคือน้ำมัน เก้าห้า กับ เก้าหนึ่ง คือน้ำมันที่ไม่มีเอทานอลนะครับเราจะแบ่งเป็นสองฝ่ายก็คือมีเอทานอลก็คือพวก อี ยี่สิบ กับ E แปดห้า ครับเราจะมาเทียบกันว่าน้ำมันที่มีเอทานอลกับน้ำมันที่เป็นน้ำมันเพียวๆเลยเนี่ยแบบไหนจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะฮะเรากำลังจะไปหาพื้นที่ในการทดสอบกันนะครับ ก็คือเราต้องอธิบายก่อนว่าเราจะวิ่งทั้งหมดเป็นสามรันนะครับผมโดยใช้น้ำมันเพียงแค่สองตัวนั่นก็คือ เก้าห้า แล้วก็ E แปดสิบห้า นะครับเพราะว่าน้ำมันสองตัวนี้เป็นน้ำมันที่ให้ผลอ่าต่างกันมากที่สุดแล้วนะฮะก็คือ อ่าเราจะแบ่งอย่างที่บอกนะฮะก็คือแบ่งไว้ว่าเป็นน้ำมันเพียวก็คือฝั่ง เก้าห้า แล้วก็ฝั่งที่มีเอทานอลผสมก็คือ E แปดสิบห้า นะครับ โอเคเราต้อง อ่าอธิบายก่อนนี้แบ่งเป็นสามรันก็คือรันแรกเราจะวิ่งด้วยน้ำมัน E แปดสิบห้า โดยไม่ทำการจูนนิ่งเพื่อให้อ่าเห็นผลลัพธ์ว่า รถบ้านนะครับคืออย่างรถทั่วไปเราไม่ใช่รถแต่งเนี่ยถ้าเราเอาไปเติมน้ำมัน E แปดสิบห้า โดยไม่ผ่านการจูนนิ่งแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงแล้วเพื่อรีดประสิทธิภาพของน้ำมัน E แปดสิบห้า นะครับให้ทุกคนเห็นมากที่สุด ก็คือเราต้องวิ่งด้วยการอ่ามีจูนนิ่งก็คือเป็นรันที่สอง แล้วอีกรันหนึ่งก็คือใช้น้ำมัน เก้าห้า เพื่อให้อ่าฝั่งรถรถบ้านเนี่ยนะฮะได้เห็นระหว่างความแตกต่างระหว่าง E แปดสิบห้า กับ เก้าสิบห้า นะครับว่าแตกต่างกันมากขนาดไหนโอเคเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยครับ รันที่สอง E แปดห้า Tuning นะครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันแล้วครับ ตอนนี้เราเติม อ่าน้ำมัน 95 เข้าถังแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองรันต่อไปกัน เป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เก้าห้า นะครับ ลองกัน ร้อย เอออ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะรันน้ำมัน เก้าสิบห้า แบบจูนนิ่งให้ดูนะครับ นี่ครับ สัมผัสได้ชัดเจนเลยว่ารอบมาช้ากว่า การตอบสนองช้ากว่าน้ำมัน E แปดสิบห้า ได้อย่างชัดเจนครับ เอาฮะก็จบไปสำหรับการวิ่งทดสอบนะครับ แต่ผลทดสอบตอนนี้ก็คือที่ออกมาได้ก็คือน้ำมัน E แปดสิบห้า วิ่งดีกว่าน้ำมัน 95 นะครับ เป็นเพราะว่า ในน้ำมัน E แปดสิบห้า เนี่ย มีเอทานอลอยู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือเป็นน้ำมัน ส่วนน้ำมัน 95 คือน้ำมัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือเป็นเอทานอล อ่า เป็นแอลกอฮอล์ ก็คือในการจุดระเบิดของเครื่องยนต์นะครับ ก็คือ แอลกอฮอล์เนี่ยจะจุดระเบิดได้ดีกว่าน้ำมัน เพราะฉะนั้น น้ำมันตัวที่มีเอทานอลหรือแอลกอฮอล์มากกว่าจะทำให้รถยนต์ทำการจุดระเบิดได้ดีกว่านะฮะ ซึ่ง รถที่ผ่านการจูนนิ่งมาหรือรถใหม่ๆที่รองรับน้ำมัน E แปดสิบห้า เท่านั้นนะฮะถึงจะใช้น้ำมัน E แปดสิบห้า ได้ถ้าเป็นรถแบบว่ารถปี สองพัน ต้นๆหรือปี เก้าสิบ เปลี่ยนมาใช้น้ำมัน E แปดสิบห้า เลยจะส่งผลเสียให้กับรถอย่างรุนแรงนะครับไม่ควรเป็นอย่างยิ่งต้องผ่านการจูนนิ่งก่อนนะฮะถึงจะได้แรงม้าที่ดีขึ้นและอัตราการเร่งที่ดีขึ้นถ้าทะเลอะทะล่าไปเติม E แปดสิบห้า เลยจะส่งผลเสียให้กับเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ในสมัยนู้นยังไม่มีน้ำมันที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เยอะขนาดนี้จะทำให้เครื่องยนต์เปราะได้นะครับแล้วก็แบบพวกสายยางอะไรพวกเนี้ย สายในการส่งน้ำมันของรถอาจจะเสื่อมสภาพได้ ส่วนรถที่มีการรองรับอย่างเช่น ซี อาร์ วี รุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยครับรถปี สองพันยี่สิบ อ่ารถ ปี สองพัน ปลายๆเนี่ยฮะก็คือจะรองรับแล้วโรงงานจะทำการจูนนิ่งให้เราสามารถใช้น้ำมันที่มีแอลกอฮอล์เยอะๆได้แล้วนะครับ นะแล้วก็ส่วนน้ำมัน เก้าสิบห้า นะฮะที่ให้อัตราเร่งช้ากว่าแต่ว่า อ่ามันจะส่งผลดีกับรถมากกว่าโดยที่ อ่า องศาการจุดระเบิดนะครับมันจะน้อยกว่ามันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยได้รับความร้อนน้อยกว่าการใช้น้ำมันที่มีแอลกอฮอล์เยอะเพราะฉะนั้นมันจะยืดอายุการใช้งานของรถให้มากขึ้นแต่ว่าก็แลกมากับผลเสียก็คืออัตราเร่งดีสู้ไม่เท่าน้ำมัน E แปดสิบห้า นั่นเองครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการทดลองของ Over Rev วันนี้นะฮะแล้ว อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับเพื่อที่จะมีคลิปดีๆต่อไปกับพวกเรา Angst Studio วันนี้ขอบคุณครับ เฟอร์รารี่วิ่งผ่านนะ <laughs> คนละคัน
คันเดิมไหมเนี่ย